คุณผู้ชมฮะคลิปฮะ3 EP แล้วเนี่ยนะฮะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยลง YouTube คลิป 3 ของเสี่ยแป้ง ตำรวจเองเนี่ยเขาก็ต้องไล่ที่มาแล้วแหละว่าเฮ้ยคือคลิป1เนี่ยกับคลิป2ใช่ไหมคลิป1กับคลิป2เนี่ยคลิปของเสี่ยแป้งครับ
ค่ะ
ประเด็นคือนักข่าวก็คือพี่สวัย
ค่ะ
ได้รับคลิปมาแต่ไอ้คลิป3เนี่ยมีการอัพและคราวนี้คุณผู้ชมครับตำรวจเนี่ยเขาจะไปเช็คนะฮะว่าช่อง YouTube ใช่ไหม
ค่ะ
ช่องอยุติธรรม ที่มีการอัพคลิปคำถามก็คือใครเป็นคนอัพใครเป็นคนเปิดขณะเดียวกันวันนี้เราไปเจอพี่สวัยรุยันนักข่าวภูมิภาคเราก็ถามบอกพี่สวัยเอาจริงๆณตอนนี้
ใช่
คือพี่สวัยอาจจะต้องโดนเรียกสอบด้วย
ใช่ภายในสัปดาห์นี้แหละ
เพราะว่าเป็นคนได้รับคลิปซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าผมเองเนี่ยคือคนได้รับคลิปคลิป1กับคลิป2โดยพี่สวัยเขาก็บอกกับเราว่าเขาพร้อมให้ความร่วมมือแต่มุมน่าสนใจคือไหมฮะคลิป1กับคลิป2เนี่ยคือเข้าใจว่าแป้งเนี่ยเป็นคนติดต่อมาเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วคุณชวนหลีกภัยเป็นคนอยากจะคุยกับพี่สวัยว่าเป็นไปได้ไหมคุณชวนเนี่ยท่านอดีตนายกก็เคยให้สัมภาษณ์ช่อง8บอกว่า คือแป้งเนี่ยอยากให้มอบตัวแต่ถ้าแป้งเหมือนกับไม่ไว้ใจเจ้าหน้าที่เนี่ยเดี๋ยวจะมีพลตำรวจเอกสุนทรไซ้ขวัญจะเป็นตัวประสานแล้วก็ได้ทราบกับทางช่อง8ว่าอ๋อพี่สวัยเป็นคนได้รับคลิปมา
อืม ค่ะ อ่า
ล่าสุดคุณชวนโทรไปหาแล้ว
ใช่โทรไปหาแล้วก็บอกว่ายังไงเนี่ยถ้าเกิดพี่สวัยได้ติดต่อกับทางด้านของเสี่ยแป้งอีกเนี่ยก็บอกเสี่ยแป้งให้มามอบตัวนะคะแล้วก็ทางด้านคุณชวนเนี่ยอาจจะเป็นคนกลางในการติดต่อกับคนที่เขาจะรับประกันความปลอดภัยให้กับแป้งได้
ขณะเดียวกันเนี่ยณตอนนี้แป้งไม่ได้ส่งอะไรมาให้แล้วถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วไทม์ไลน์ตอนที่แป้งเองเนี่ยก่อนจะส่งมาซึ่งเดี๋ยวพี่สวัยต้องไปคุยกับตำรวจเขาก็เปิดกับเราว่าผมก็ต้องคุยแบบนี้แหละว่าผมได้คลิปเขามายังไง
ใช่ คลิปที่ได้มาเนี่ยคลิปแรกก็คือวันที่ 22 พฤศจิกายนเนี่ยนะคะเห็นบอกว่าติดต่อเสี่ยแป้งติดต่อมาหาพี่สวัยวันแรกก็คือ add ไลน์มาวันที่ 22 พฤศจิกายนใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปดอกไม้แล้วทักพี่สวัยมาว่าสบายดี หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้รูปโปรไฟล์บัญชีไลน์ แล้วก็ลบข้อความและลบบัญชีไลน์ออกไปอันนี้ครั้งแรกนะคะ หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นค่ะ 23 พฤศจิกายนหลังจากลบโปรไฟล์ดอกไม้ไปแล้วนะ add ไลน์มาอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วคราวนี้ใช้รูปโปรไฟล์บัญชีไลน์เป็นรูปเสือแล้วเสี่ยแป้งโทรมาเลยใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ ไหนๆเขาเปิดเต็มๆหน่อยนะฮะดูไทม์ไลน์หน่อย อ๋อคือเขาเปลี่ยนรูปใช่ป่ะคือไลน์มันสามารถลบได้แล้วสมัครใหม่ถูกไหมฮะ
เปลี่ยนรูป ใช่
อ๋อรูปเสือเลยเหรอ
ใช่เป็นรูปเสือค่ะ
เออ
แล้วก็คราวนี้โทรมาเลยลักษณะเหมือนระบายอะไรสักอย่าง ซึ่งเสี่ยแป้งพูดแต่ว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมติดต่อพี่อีกครั้งนั้นขอไปตั้งหลักก่อนแล้วก็วางสายไป
แป๊บหนึ่งสำคัญตรงนี้ฮะเพราะทุกคนจะไม่รู้มาก่อนแป้งโทรศัพท์คุยอะไรแสดงว่าแป้งขอตั้งหลักใช่ไหม
ค่ะ ใช่
แสดงว่าเขาเหมือนมีเจตนาก่อนนั้นที่มีข่าวว่าเขาจะมอบตัวคำว่าตั้งหลักคุณผู้ชมฮะมันจึงตามมาด้วยคลิป3หรือไม่
ใช่
มันจึงกลายมาเป็นเรื่องของแป้งกำลังพูดถึงศาลฎีกาแล้ว
ค่ะ
อ๋อเขาบอกขอตั้งหลักต่อมาครับเมย์
วันเดียวกันค่ะวันที่23พฤศจิกายนนี่แหละเสี่ยแป้งก็โทรมาหาพี่สวัยอีกแล้วก็ให้พี่สวัยตั้งคำถามว่าอ่ะพี่ถามมาเลยอยากรู้อะไรพี่สวัยก็เลยถามทำไมแป้งถึงหนีออกจากเรือนจำ เสี่ยแป้งก็เลยบอกว่ามันเป็นเรื่องของความไม่เป็นธรรมพี่ทางด้านพี่สวัยเลยบอกงั้นเสี่ยแป้งโฟนอินให้ได้ไหมแต่เสี่ยแป้งบอกว่าผมขอตั้งหลักก่อนสุดท้ายเสี่ยแป้งไม่ขอโฟนอินเพราะว่ากลัวเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ยกเลิกบัญชีไลน์ไปค่ะ หลังจากนั้นรุ่งขึ้น
เป็นยังไง
24 พฤศจิกายน add ไลน์มาอีก หลังจากลบไปนะคะคือจะสังเกตว่าเขาเปลี่ยนลบโปรไฟล์ทุกวันเลย
คือเราไม่แน่ใจว่าคือเราก็ไม่ได้เก่งเทคโนโลยีเนาะสมมุติว่าเรายังค้างไลน์อยู่เนี่ยเขาจะตามได้เหรอ
อาจจะตามได้ก็ได้นะ
และถ้าเราลบเนี่ยเขาจะตามไม่ได้หรือเปล่าหรือทางมันปิด
ใช่
เพราะการจะขอจากศาลอะไรเนี่ยข้อมูลจากพวกไลน์หรือแม้แต่ Facebook เขาไม่ได้ให้ง่ายๆนะมีอย่างเดียวคือขอปิดเขาถึงจะปิดให้แต่ขอเขาเนี่ยเขาไม่ให้เลย
ค่ะ
และยังไงต่อนะเมย์
รุ่งขึ้น 24 พฤศจิกายนเสี่ยแป้ง add ไลน์มาอีกค่ะคราวนี้เนี่ยแกก็เปลี่ยนรูปบัญชีโปรไฟล์เป็นรูปเสื้อ แล้วแป้งก็อัดวิดีโอคลิปแรกส่งมา
อ๋อเหรอ
ช่วงตอน 5 โมงเย็นแสดงว่าคลิปแรกได้มาคือ 24 พฤศจิกายน
นี่คือที่มาจริงๆนะฮะแล้วเดี๋ยวพี่สวัยจะต้องเจอตำรวจแล้ว
ใช่ค่ะ
และยังไงต่อครับเมย์
พี่สวัยพอได้คลิปปั๊บก็เลยส่งให้สำนักข่าวที่พี่สวัยสังกัดอยู่แล้วพอตกดึกเสี่ยแป้งวิดีโอคอล ส่งวิดีโอคลิปวิดีโอคอลที่2 มาให้แสดงว่าส่งมาให้2ตัววันเดียวกันเลย
อ๋อ
ช่วงเที่ยงคืนพี่สวัยก็ส่งต่อให้ต้นสังกัดแล้วก็เลยมีการเผยแพร่คลิป2ในวันที่ 25 พฤศจิกายนนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นพี่สวัยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการรู้เบาะแสหรอกแต่แน่นอนตำรวจเขาต้องสอบให้สิ้นความสงสัยซึ่งก็ไม่ผิดนะฮะคือถ้าสมมติเกิดเมย์ได้คลิปแป้งมาตำรวจก็ต้องสอบแล้วนักข่าวก็ต้องนำเสนอเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นวันนี้จริงๆพี่สวัยก็ยืนยันว่าเนี่ยแหละแป้งเขาเข้าแล้วก็ออกใช่ไหมลบไลน์แล้วก็กลับมาใหม่แต่หลังจากเขาปล่อยคลิป3ไม่ได้ติดต่อมาอีกแล้ว
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่
แป้งเงียบไปเลยฮะฟังเสียงพี่สวัยหน่อยครับ
ช่วง5 โมงกว่าๆแล้วก็คลิปที่2ก็ช่วงกลางคืนแล้วก็ ระหว่างคลิปแรกกับคลิปที่2เนี่ยก็ add ไลน์ลบไลน์ออกไปคลิปแรกเนี่ยลบพอส่งภาพมาเสร็จก็ลบไลน์ออกไปยกเลิกไลน์ระบบไลน์ออกไปแล้วเราก็โอเคพอปั๊บหนึ่งก็ เที่ยงคืนก็ add ไลน์มาใหม่แล้วก็ส่งคลิปนั้นออกมาก็หนึ่งคือความเชื่อใจสองการทำหน้าที่ของเราตรงไปตรงมาเพราะว่าเรา เป็นสื่อในพื้นที่แล้วก็ ที่ผ่านมามันก็เหมือนกับว่าโอเคเรา ทำข่าวนำเสนอเรื่องจริงไม่ได้กลั่นแกล้งใครไม่ได้อะไรไม่ได้เป็นเครื่องมือของเจ้าหน้าที่หรือว่าของราชการหรือว่า ฝ่ายผู้เสียหายก็ถือว่าโอเคเป็นกลางแล้วเขาก็คงจะมองว่า ส่งมาให้พี่ เขาคงได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ได้รับความปลอดภัยในจังหวะที่เขากำลังหนีอยู่สมัครใหม่3 ครั้ง 4 ครั้งที่ทักมาพี่เพราะว่าหนึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่าหนึ่งในความปลอดภัยของเขาเหมือนพี่เองก็ไม่เคยถามเขาว่าน้องอยู่ที่ไหน พื้นที่ไหนหนีไปที่ไหนไม่เคยถาม เพราะเราถือว่า
เราเนี่ยคืออย่างที่บอกก็คือพี่สวัยเนี่ยจะมั่นคงในหน้าที่อย่างหนึ่งคือรู้แหละว่าแป้งไงเขาก็ไม่บอกถูกไหมฮะแล้วการที่เขาไว้ใจนักข่าวคนหนึ่งเนี่ยแล้วเขาส่งคลิปให้คุณผู้ชมนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเอาจริงถ้าไม่ได้พี่สวัยไม่มีใครได้คลิปเลยนะ
ค่ะ อืม ใช่
ผมบอกให้ทั้งประเทศจะไม่รู้ว่าแป้งมาอยากพูดอะไรเพราะเขาจะไปหาพี่สวัยคนเดียวดังนั้นนั่นคือหน้าที่สื่อจริงๆซึ่งแสดงว่าแป้งเขาไว้ใจแล้วว่าเฮ้ยคนคนนี้ตรงไปตรงมาจริงๆอ่ะแต่อย่างที่บอกก็แน่นอนพอมันถูกนำเสนอไปเขาก็พูดกันตรงพูดแท้เขาก็ต้องมาวุ่นวายเพราะว่าก็ต้องโดนตำรวจสอบและนี่ตำรวจจะไปถามเรื่องคลิปใน
อืม ค่ะ ค่ะ
YouTube อีกเนี่ยนะฮะ
อืม
ล่าสุดวันนี้4คนที่ถูกคุมตัวหลังจากที่ไปเจออาวุธปืนอย่างที่เล่าไปในตอนลุยหนึ่งเนี่ยนะผมไม่ทวนซ้ำแต่ผมกำลังจะบอกข้อมูลใหม่ก็คือ เพราะ4คนนี้ถูกโยงว่าเป็นบุคคลที่พาเสี่ยแป้งหลบหนีหรือไม่แต่เขาปฏิเสธนะฮะพี่ชายเสี่ยแป้งเราก็ต้องรบกวนเขาอีกเหมือนกัน
ค่ะ อืม
คือบางคนบอกทำไมตำรวจไม่ไปหาพี่เสี่ยแป้งนะเขาแจ้งความแล้วนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวพี่เสี่ยแป้งเขาก็ต้องเหมือนกับไปพิสูจน์ตัวเองวันนี้เราถามพี่เสี่ยแป้งเลยบอกว่าพี่เอาจริงพี่รู้จักไหมเนี่ย4คนเนี้ย พี่เสี่ยแป้งวันนี้เขาก็
ไม่รู้จัก
ดูใช่ไหม รู้จักปะ
ไม่รู้จักค่ะบอกว่า4คนที่ถูกจับนะไม่รู้จักเลย
ไหนฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แกไม่ได้ดูข่าวเลยนะเอาจริงเราต้องเปิดคลิปให้ดูใช่ไหม
ค่ะ
บอกพี่วันนี้4คนแล้วนะโดนจับเนี่ยปรากฏพี่เสี่ยแป้งน่าจะไม่ได้ดูข่าวฮะเดี๋ยวผมทวนนิดนึงขึ้นผังให้ดูหน่อยก็ได้ว่า4คนเป็นใครเผื่อใครไม่ได้ตามมาตั้งแต่ลุยหนึ่งประเด็นก็คือเขา
ค่ะ
ดูภาพ แล้วเขาก็บอกเลยเนี่ยนะครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเขาไม่รู้จักเลยว่า4คนนี้คือใครแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าน้องเขาเนี่ยไปรู้จัก4คนนี้ได้ยังไงประเด็นที่2อีกอันหนึ่งเรื่องกรณีคลิป EP 3 ใช่ไหม
ค่ะ
ที่น้องผมอัดออกมาเนี่ยแล้ว ประเด็นเรื่องนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าน้องผมน่าจะอัดอั้นผมเชื่อว่าน้องอาจจะมีการอัดอีก
อืม
ก็คืออาจจะมี EP 4 EP 5 ออกมาเรื่อยๆหากน้องยังไม่ได้รับความยุติธรรมแต่ผมก็การันตีไม่ได้ว่าจะอีกกี่คลิปเพราะมันอยู่ที่การตัดสินใจของน้องชาย
ค่ะ
ส่วนวันนี้มีอีกประเด็นหนึ่งก่อนจะฟังเสียงพี่ชายของเขา
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ศาลออกหมายจับแป้งอีกคดีหนึ่งใช่ปะ
ใช่ค่ะ เป็นคดีเรื่องของ ร่วมกันมีอาวุธปืนแบบที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตไว้ให้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นข้อมูลคือคดีนี้มันเป็นคดีเก่าใช่ป่ะเม
เมื่อปี 63 ค่ะ64 ค่ะ
คือแต่ศาลท่านเพิ่งมีการยื่นหมายจับออกมา
ใช่
และประเด็นคือวันนี้พอมันเป็นหมายจับล่าสุดเราก็เลยถามพี่ชายว่ากรณีนี้มองยังไงพี่ชายก็บอกผมไม่แสดงความเห็นเพราะผมไม่รู้ว่าไอ้คดีเรื่องมีอาวุธปืนเนี่ยตำรวจเนี่ยเขาเอาข้อมูลมาจากไหนมันคือเรื่องปี 64 คดีนี้เขาบอกว่าเป็นคดียิงปืนในพื้นที่กงหลาพัทลุงนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งเราก็เพิ่งทราบเหมือนกันเอ้าแสดงว่าตำรวจมายื่นเลยตอนนี้
ใช่ค่ะ อืม
หลังจากนั้นประเด็นที่ 4 ประเด็นซึ่งพนักงานสอบสวนเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ มีการพิจารณา เรื่องอะไรนะครับเมย์
เรื่อง
ที่ว่าแกไปช่วยน้องหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้ช่วยน้องหลบหนีออกจากโรงพยาบาลผมไม่รู้ด้วยว่าแผนของน้องคืออะไรเพราะก่อนหน้านี้พี่แกโดนดำเนินคดีไปแล้วไง
อืมอืม
นี่ฮะลองฟังเสียงทางด้านของพี่ชายเสี่ยแป้งครับ
ก็มาค้นที่บ้านใช่ไหมครับ เขาก็มาเรียกผมเขาให้ว่ามีการมีหมายค้นมาอะไรเนี้ยเขาบอกว่าเปิดประตูเขาไอ้ความร่วมมือเขาว่าค้นเรื่องอะไรอย่างเนี้ยเขาก็บอกว่าค้นถึงผิดกฎหมายแล้วก็ ผมก็ให้ความร่วมมือบอกว่าผมก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐใช่ไหมครับผมก็ทำตามหน้าที่ผมก็บริสุทธิ์ใจใช่ไหมครับผมก็ให้เขาทำไอ้การค้น พอค้นเสร็จก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรใช่ไหมครับ แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเชิญตัวไปโรงพักให้ปากคำ ผมก็ไปครับผมก็เดินขึ้นรถ ไปแล้วก็พอไปถึงผมก็ไม่นึกเลยว่ามีการแจ้ง ความผมแจ้งข้อหาผม พอแจ้งเสร็จ เขาก็ พาไปฝาก ขังผมแล้วก็ผมก็ต้องไปประกันตัว
ชมฮะไม่เป็นไรอันนี้คือประเด็นเก่าแล้วประเด็นใหม่คือต้องเรื่อง4คน
ค่ะ
ไอ้นี่คือประเด็นเก่าเรื่องกรณีที่พี่แกเคยโดนจับแล้วเดินไปตรวจค้นเนี่ยนะแกก็บอกว่าแกพร้อมพิสูจน์ตัวเองแต่ประเด็น4คนเนี่ย แกไม่รู้จักเลยใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วล่าสุดผู้ชมเห็นหมายจับเสี่ยแป้งใช่ไหมคดีเก่าก็คือ17พฤษภาคม64 ยิงบนถนนวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านของทีมข่าวช่อง8เนี่ยคุณผู้ชมฮะ เราก็เลยย้อนกลับไปในคดีที่วันนี้แป้งเพิ่งโดนหมายจับเรื่องอาวุธปืนเราย้อนกลับไปตรงจุดเกิดเหตุย้อนกลับไปปี
อืม ค่ะ
64เนี่ยนะฮะตอนทุ่มครึ่งถามว่ามันมีคดีอะไรเพราะมันมีการยิงกันในพื้นที่ดูภาพตรงในจุดเกิดเหตุหน่อยฮะปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยให้ข้อมูลนี่คือคดีเก่านะฮะ
ค่ะ
ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าวันนั้นเนี่ยมันมีชายปริศนานั่งบนรถกระบะ4ประตูใช้อาวุธสงครามยิงรัวใช่ไหมครับเมย์
ไม่ต่ำกว่า10 นัดค่ะเหมือนต้องการประกาศศักดาหรือเปล่าแล้วก็ยิงตามถนนเส้นนี้ไปยาวอีกหลายกิโลเมตรเลยนะคะชาวบ้านคนนี้เล่าบอกว่าตอนนั้นกำลังนั่งกินข้าวเล่นเปตองกันอยู่ตกใจวิ่งหลบกระสุนเข้าบ้านแล้วก็รีบแจ้งตำรวจแต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าคนที่ทำวันนั้นเนี่ยเมื่อปี64 2 ปีที่แล้วเป็นใคร
แล้วตรงนี้ไม่มีกล้องด้วยเอาแต่แป้งโดนเร
ใช่ค่ะ เรื่อื่งคดีนี้ใช่ค่ะแต่ตอนนั้นก็ยังจับกลุ่มไม่ได้เพิ่งมาแจ้งข้อหาวันนี้
องยิง แปลกนะ2 ปี
2 ปี
คือศาลท่านไม่ผิดนะเพราะศาลท่านจะออกหมายจับตามที่ตำรวจร้องขอไปถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วบังเอิญว่าหมายจับเพิ่งออกตอนเนี้ย แต่คดีมันคือตั้งแต่64แล้วมันกลายเป็นแจ็คพอตที่แป้งฮะ
ใช่ ค่ะเพ
มันก็เลยทำให้ครอบครัวเขาถึงได้คิดใช่ไหมว่าอ้าวทำไมอยู่ๆมันมีหมายจับมาตอนนี้
ราะว่าเห็นเขาบอกว่าปลอกกระสุนที่ตำรวจเก็บเป็นหลักฐานในวันนั้นเมื่อ2 ปีที่แล้วมันดันไปตรงกับปลอกกระสุนปืนที่พบวันปะทะเสี่ยแป้งบนเทือกเขาบรรทัดก็คือวันที่
ครับ เอาเหรอ
8 พฤศจิกายนเขาก็เลยคิดว่าคนก่อเหตุก็คือเสี่ยแป้ง
ผมว่าแป้งเขาสู้คดีนี้แน่ๆอันนี้เดาได้เลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เพราะถ้าบอกว่าเจอปลอกกระสุนบนขนำแล้วจะมาบอกว่าเป็นปลอกยิงในวันที่ 17 พฤษภาคม 64 เดี๋ยวดูว่าแป้งเขาจะหักล้างยังไงเนี่ยนะฮะและตำรวจอาจจะมีหลักฐานอื่นอีกหรือเปล่า
ค่ะ มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจชาวบ้านบอกว่าไอ้เส้นทางเนี้ยที่2 ปีที่แล้วมากราดยิงกันเป็นระยะทางหลายกิโลเนี่ยเป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปน้ำตกหม่อมจุ้ย
อ๋อที่แป้งหนีลงมา
เป็นจุดที่แป้งหนีลงมาจุดเนี้ยที่ยิงกันเนี่ยห่างกับน้ำตกหม่อมจุ้ย้แค่17
โอ
กิโลเมตรแค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นอ๋อตำรวจเขาถึงได้อาจจะผูกโยงตรงนี้หรือเปล่าว่าคุณก็หนีจากน้ำตกหม่อมจุ้ยแล้วคุณยิงก็เส้นทางนี้
หรือเปล่า คุ้นเคยเส้นทางนี้ไหม
มันก็คือหม่อมจุ้ย กระสุนของคุณบนขนำมันก็ดันมาตรงกับกระสุนของปี 64อ๋อนี่ฮะลองฟังเสียงสิ่งที่ชาวบ้านเขาพูดเรื่องนี้ฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นที่ยิงกันมันไม่ใช่9
เออ
มมอย่างเดียว มันปืนนู้นด้วย
ปืนสงคราม 5.56ใช่ไหมกระสุน
มัน
น่าจะเป็น
ปืน
ไม่แน่พอ
ไม่รู้หรือคือผมไม่ทราบว่า XK หรือ
พอหลังจากนั้นตำรวจมาร่องรอบก็มาหมดเลยก็เก็
M หรืออะไรสักอย่าง ปืน 2 กระบอกปืนสั้นด้วยปืนยาวด้วย
บลูกตุ้น
อ้าวแล้วที่ชาวบ้านเขาเห็นคือเขาไอคนที่ยิงนี่นั่งท้ายรถเหรอ
ใช่หนังใต้รถเลยหนังใช่ประตูเลย
คือสมมุติ รถกระบะใช่ไหม
เออ
ขับคนหนึ่งแต่ว่าในรถไม่รู้มีใครบ้าง
ไม่รู้กี่คนแต่ว่าข้างล่าง
แต่ว่า
อ๋อ
สองคน
นั่งหลังกันคือยิงอย่างนี้เลยปัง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 ยิง ขี่รถไปเลย
อ๋อแล้วตอนนั้นก็ชาวบ้านเขาก็เห็นแต่ไม่รู้ว่าใคร
ไม่รู้ว่าใครก็คือไม่ได้สนใจแต่ว่าก็ช่วงนั้น
มัน ไม่ ทะเลาะกันเต็ม
ก็ติดตามอยู่
แล้วตำรวจจับได้ไหมจับไม่ได้เลย
ว่า ตำรวจไม่รู้เงียบๆไปมึง
มาเงียบไป
ลองไป
เงียบไปไม่เล่าข้าวอ่ะจับใคร
ถามตำรวจใหม่ดิ
ผมถามนะครับตำรวจบอกว่าตอนนั้นก็จับไม่ได้เหมือนกัน
มันโบยิ่งไปรอดไปอีกซอย
ใช่
แล้วก็เอารถไปอ้อมนู้นแล้วก็ไป
นึงก่อน มันยิ่งลาวไม่ใช่ยิ่งเต่าตรงนี้นะตรงนี้ยิ่งเป็นกิโลเลย
แล้วก็ไป ยิงอีกสายหนึ่งทางไปออกหลัก
แล้วกันตรงนู้นไปอีกซ้ายนึง
เออเออ
42เนี่ยที่สี่แยกมันพูดตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวาไป
มัน
เออเออ
ตรงเซเว่นนั้น
อ๋อ
แล้วไปยิงที่บ้านทางเกวียนตรงนั้น
โหแปลว่าหลายนัดเลย
มันยิง
ใช่แต่ว่าตรงนี้คือ
ลอดทางเลย
หนักแต่ตอนนั้นที่ยิงกัน
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้น โอ้มันก็กลายว่าไปเชื่อมกับเรื่องปัจจุบันก็ได้เรื่องการหนีเนี่ยนะฮะแสดงว่าแป้งก็อาจจะคุ้นเคยกับทางพวกนี้เป็นอย่างดีแต่ว่าตำรวจเขายังไม่ได้เปิดเผยนะฮะว่าการยิงในปี
อืม ค่ะ อืม
64 ใช่ไหมมันเป็นการยิงปะทะกับใครอะไรยังไงเพียงแต่กระสุนกับเส้นทางนี้มันเชื่อมกับแป้งได้
อืม ค่ะ